สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องทางเดินทางดินกลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างทิศนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทาง ไปดูแปลงที่ดินตำบลหนองจอกอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ระยะทางจากอำเภอบ้านไร่ไปยังแปลงที่ดินนะครับ โดยประมาณ 22 กิโลเมตรนะครับ คุณผู้ชมครับ รายละเอียดแปลงที่ดินเป็นอย่างไรบ้าง เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินกันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าของได้ไถทำแปลงการเกษตรไว้นะครับ ปลูกข้าวโพดไว้ ระยะทางจากถนนดำมายังแปลงที่ดินนะครับ 1.2 กิโลเมตรนะครับ เข้ามาเป็นทางลูกรังครับ ส่วนไฟฟ้านะครับ ต้องเดินไฟเข้ามาโดยประมาณนะครับ 200-300 เมตรนะครับ จากเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ ต้องเดินไฟนะครับ แปลงนี้ ส่วนทางด้านน้ำที่จะใช้สอยนะครับ มีไว้รองรับการใช้งานนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีสระน้ำนะครับ ตรงต้นกล้วยนะครับ อยู่ด้านหลัง จะเป็นสระน้ำไว้ใช้สอย หรือรองรับเกี่ยวกับการทำการเกษตรก็ได้เช่นกันครับ คุณผู้ชมครับ แปลงที่ดินแปลงนี้บริเวณโดยรอบนะครับ เป็นที่ดินวิวเขานะครับ มีความน่าสนใจพอสมควรครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวิวเขา ส่วนเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เอกสารสิทธิ์นส.3ครุฑดำครับจำนวน 14 ไร่ ไร่ละ 150,000 บาทครับ มีสระน้ำตำบลหนองจอกอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ โทรติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้ที่ 065-583-8853 ครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับที่ดินทำการเกษตรแปลงนี้ ซึ่งบริเวณโดยรอบเป็นวิวเขา และมีสระน้ำอยู่ในแปลงที่ดินครับ สามารถทำการเกษตรได้ ต่อไปเราจะมาลองดูวิวด้านบนกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมว่าลักษณะแปลงที่ดินเป็นอย่างไรนะครับ และมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ เชิญชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราลองขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเริ่มมองเห็นวิวเขาบริเวณโดยรอบนะครับทั้งระยะใกล้และระยะไกล ถือว่ามีความน่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ มีวิวเขาครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับบริเวณต้นกล้วยก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ไว้ใช้สอย ไว้รองรับการใช้งานด้านการเกษตรนะครับ ส่วนหน้าแปลงที่ดินครับหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ครับ รูปแปลงที่ดินมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมครับ จำนวน14ไร่ครับ หน้ากว้างแปลงที่ดินครับ178เมตรกับ166เมตรครับ ด้านลึกแปลงที่ดินครับ132เมตรครับกับ156เมตรครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับที่ดินทำการเกษตรแปลงนี้ มีวิวเขามีสระน้ำทำการเกษตรได้ คุณผู้ชมท่านใดมีความสนใจก็อย่าลืมครับติดต่อสอบถามต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ทำไว้อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับแปลงที่ดินนะครับ ให้คุณผู้ชมได้คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างของช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ทางช่องทางเดินทางดินนะครับ หลังจากที่ผมได้อ่านข้อความแล้วผมอาจจะตอบช้าไปบ้างไวไปบ้างนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นหรือแอดไลน์เข้ามาคุยได้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้สำหรับที่ดินแปลงนี้มีแนะนำอยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ครับคุณผู้ชมที่มีความสนใจเกี่ยวกับแปลงที่ดินของช่องทางเดินทางดินนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ แปลงที่ดินแปลงนี้น่าสนใจคือสระน้ำนะครับ สามารถทำสวนทำไร่ได้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ มีไว้รองรับการใช้งานด้านการเกษตรต่างๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้ยังมีวิวเขา อยู่กับธรรมชาติสวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ช่องทางเดินทางดินต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าจะนำเสนอคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมและติดตามอีกนะครับ เขื่อนกระเสียวห่างจากที่ดินแปลงนี้22กิโลเมตรครับ ตลาดซาวไห่29กิโลเมตรครับ วัดถ้ำเขาวง34กิโลเมตรครับวันนี้ลาคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ